ไหนพวกด่าศิริกัญญาเรื่องเพิ่มธนาคารหายไปไหนหมดคือ มันอันนี้ตรงไปตรงมานะมันคนละหลักการ
ค่ะ
คุณศิริกัญญาตอนนั้นเนี่ย คือแนวคิดเรื่อง Virtual Bank เนี่ยมันมีเกณฑ์ออกมาแล้วโดยแบงก์ชาติ
ค่ะ
ว่าจะต้องทำ ธนาคารไร้สาขา
ค่ะ
แล้วคุณศิริกัญญาเนี่ยกับก้าวไกลเอาไปใส่นโยบาย
ค่ะ
แต่มีการปรับเปลี่ยนตามข้อเสนอแบงก์ชาติเนี่ยเรื่อง3สาขา
ค่ะ
ของก้าวไกลเนี่ยไปเขียนว่าน้อยไป
ค่ะ
ให้เพิ่มเป็น 10แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องกรณีทุนจดทะเบียนของแบงก์ชาติเนี่ยเขาวางไว้เดิมคือ
ค่ะ
5,000 ล้าน
ค่ะ
ซึ่งก้าวไกลเนี่ยเห็นว่ามันเยอะไป มันจะต้องลงมาทุนจดทะเบียนแค่500 ล้าน
ค่ะ
ท่านี้ในส่วนของภูมิเผ่าภูมิกับเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็บอก ใครจะเคลมหรือไม่เคลมยังไงมันเป็นเรื่องที่ใครก็รู้ว่าต้องมี
ค่ะ
หมายถึง Virtual Bank เพียงแต่ในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้เอาไปใส่ในนโยบายตอนหาเสียง แต่ก็ได้ทำ อย่างที่บอกไปเพราะตอนหาเสียงมันเป็นเรื่องที่จะรณรงค์แคมเปญหาเสียงเนี่ยมันไม่มีเหตุต้องไปใส่เพราะมันยาก
ใช่ มันอธิบายยากค่ะ
แล้วถึงตอนนี้ เดินหน้า ทำ Virtual Bank เหตุผลที่รัฐบาลกระทรวงการคลังเห็นด้วยกับแบงก์ชาติคือมันต้องมีความมั่นคง นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าจะมีสถานะเป็นธนาคารเนี่ยระดมเงินฝากด้วยถูกไหม แล้วก็รวมถึงปล่อยกู้ ถ้าเป็นอะไรขึ้นมามันจะเหมือนธนาคารเลยจะต้องมีกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง 1 2 3 4 5มันจะมีกฎเกณฑ์ ถ้าเกิดล้มลงไปเอาเล็กๆมามันเสี่ยง
อืม
เพราะฉะนั้น คนเผ่าภูมิก็อันนี้สอดคล้องกับแบงก์ชาติถึงออกมาเป็นกฎเกณฑ์หลักเกณฑ์ที่ประกาศออกมา แต่มุมของก้าวไกลบอก500ก็พอ ทุนจดทะเบียน อันนี้มันมีความแตกต่าง ซึ่งเดี๋ยวใจเย็นๆท่านผู้ชม